โอ้ชุดนี้นี่เขาท่าได้เลยนะ
วันนี้ว่าจะมาเป็นลูกน้อง
วันหนึ่ง
สักครึ่งวัน สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์อั๋นนะฮะวันนี้อาจารย์อั๋นมาอยู่ที่วัดเขาเรียกวัดมิ่งเมืองเหรอครับ
วัดมรุขะมิ่งเมืองมรุขนครครับ
อยู่ไหน วัดมรุขะมิ่งเมือง
มิ่งเมืองมรุขนคร
วัดมิ่งเมืองมรุขนครที่อยู่ตำบลนาหงส์อำเภอธาตุพนมนะครับ อันนี้อาจารย์อั๋นอยู่กับพี่อุทัยครับ สวัสดีครับพี่อุทัยครับ สวัสดีครับพี่อุทัยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง งานบุญเกือบทุกงานเลยจริงๆนะฮะ เพราะว่าพี่แกจะ เป็นประมาณว่าปิดทองหลังพระจะไม่ค่อยนำเสนอตัวเองเท่าไหร่นะ เพราะงั้นจะไม่ค่อยเจอกัน แต่ว่าถ้าเป็นสายบุญด้วยกันที่เข้ามาช่วยงานในวัดจริง ๆ แล้วเนี่ยจะรู้จักกันเลย ในนามพี่อุทัยนี่แหละใช่ไหมครับพี่อุทัยเป็นข้าราชการตำรวจที่เกษียณงานแล้ว แต่ก็ยังมาถวายตัวรับใช้พระพุทธศาสนา ทางด้านเบื้องหลังกันนะครับ อย่างเช่นงานบุญใหญ่ๆของพี่อุทัยเลยที่ทำงานอยู่ที่ธาตุพนมเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการบูรณะกำแพงแก้วใช่ไหมครับพี่ ของธาตุพนมนะ
ครับก็ทำหลายอย่างนะ ก็ทำหลายอย่าง
แล้ว
ตามที่พระเทพวรมุนีท่านมอบหมาย
ครับกับอย่างเช่นการสรงน้ำทำความสะอาดพระธาตุพนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการโรยตัวมาช่วงหนึ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราทีมงานเราก็อยู่เบื้องหลังนั้น
ครับก็ช่วยกันนะช่วยกันทุกฝ่าย
ครับเนี่ยฮะ ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงเลยนะครับ วันนี้อาจารย์อั๋นก็จะมาขอเป็นลูกมือพี่อุทัยสักครึ่งวัน <laughs> ไม่มั่นใจถ้าบ่ายมีเวลาก็เอาด้วยบ่ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พี่อุทัยบอกว่าต้องว่างมาเก็บของช่วยกันพรุ่งนี้ก็น่าจะมาอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์อั๋นจะพาไปดูบรรยากาศทีมงานของพี่อุทัยที่อยู่ข้างบนนะฮะที่ทำงานอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างว่าเก็บงานวันนี้เก็บงานทำอะไรบ้างพี่
อันนี้คงเคลือบทองนะเคลือบทองเพราะทองเราปิดเสร็จแล้ว
เสร็จพอดีวันนี้
เสร็จเมื่อวานเนี่ย
เอาเมื่อวานนี้ วันนี้แลกเกอร์หรือเปล่าหรืออะไร
แลกเกอร์เคลือบแลกเกอร์
แล้วก็พอเอ้าเคลือบทองแล้วต้องเคลือบแลกเกอร์อีกเหรอ
ไม่คือเราปิดทองเราเคลือบ ไอ้ตัวนี้ไม่ว่ามันมีงานข้างบนมีหลายส่วนนะ ส่วนที่เป็นฟอร์มิ่งแล้วก็ส่วนที่ปิดทองก็มี ส่วนที่ปิดทองก็จะเคลือบ
อ๋อถ้าปิดทองแล้วก็ค่อยเคลือบอีกครั้งหนึ่ง
เคลือบครับ
เพื่อกันให้ทองเนี่ยมันหลุด
เพื่อความคงทน เพราะว่าอยู่ข้างบนก็ถูกแดดถูกลมถูกฝนนะ
อืม
ถ้าเราเคลือบ ด้วยไอ้ แลกเกอร์ก็จะทำให้ทองอยู่ได้คงทนอยู่ได้นานขึ้น
อืมอืมอืม โอ้แสดงว่ามันมีหลายขั้นตอนมากกว่าที่จะออกมาให้แบบสาธุชนเห็น
ใช่ฮะมันก็เบื้องหลังก็ มันก็เยอะอยู่ครับนะเบื้องหลัง
อืมที่รู้ๆมาอย่างที่เราทำกันประจำเลยก็คือหนึ่งคือต้องลอกออกก่อนใช่ไหมลอกออกก่อน
ก็ส่วนมากก็ดูพื้นผิวนะถ้าพื้นผิวที่เราจำเป็นต้องลอกเราก็ลอกถ้าพื้นผิวที่ดีอยู่แล้วแล้วก็คงจะต้อง
อ๋อทับเอา
ลงสีลงเกล็ดเงาลงพื้นไป
อ๋อทำเป็นจุดๆไปพูดง่ายๆนะฮะ
ดูเนื้องาน
ทำเป็นจุดๆดูขอบเขตของงานไปนะครับถ้ามันเป็นงานเล็กๆเราก็ตีขอบเขตไปแล้วก็ถ้าสีมันไม่ถลอกมากเราก็ ทำการบูรณะใหม่ง่ายๆแต่ถ้ามันสึกหรอมากเกินไปก็ทำการลอกก่อน
ใช่
แล้วก็ค่อยทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ
ดูเนื้องาน
โอ้ ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับค่อนข้างลึกซึ้งนะฮะ
เอา ลอยๆเอาลงเลยอ๋อย
ครับไปเดี๋ยวเราไปช่วยงานกันก่อนครับ ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะได้ตามติดนะครับขึ้นไปดูว่า พี่ๆที่เขาทำงานกันเขาทำงานกันยังไงมั่งนะฮะและเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง นะฮะ ไม่ว่าจะ มาก จะน้อย ยังไงก็ ถ้าได้ช่วยงาน ก็ถือว่าเป็นการถวายตัว ในการรับใช้พุทธศาสนานะครับ ไปครับ นี่นะฮะทางขึ้นนะครับ อ๋อโอเค ก็เป็นการขอเข้ามาองค์พระธาตุนะฮะที่จะทำการล่วงเกินเดิน ในการขึ้นไปนะครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ เนี่ย ตัวองค์พระธาตุมรุกขนครมิ่งเมืองนี่นะฮะก็จะสามารถเปิดให้ ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเดินเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้ภายในได้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน นะครับนะ ข้างบน สูงมาก ตัวนี้เป็นชั้นที่สองนะฮะ ชั้นที่สอง ตรงกลางนี้ต้องระวังนะครับ คือยังทำเป็นโปร่งอยู่นะฮะทำเป็นโปร่งอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะฮะ พระนะครับพระ เป็นพระอ๋อเป็นพระ เนี่ย ที่เอามาเก็บไว้นะครับจุดนี้ นะครับ พอเราขึ้นมาตรงชั้นที่สองเสร็จแล้วนะฮะ ส่วนชั้นที่สองขึ้น3 4เนี่ยฮะ ก็จะมีบันไดขึ้นแบบนี้ซึ่ง ก็สะดวกดีนะครับ แต่ในอนาคตนะฮะ คาดว่าก็ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆแน่นอนนะครับถ้าเราบูรณะอะไรเสร็จนะครับ ขึ้นต่อครับ จุดนี้นะฮะบันได น่าจะผ่านช่องแคบยากหน่อย ก็เลย มีเป็นบันไดลิงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอากล้องติดเอวไว้นะ โอเคครับ ขึ้น โอเค นี่ก็อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือก่อนการบูรณะภายในนะฮะ ในอนาคตก็ น่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับ โอเค วิดีโอนะครับ ไปต่อ นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ไปขึ้นกันยาวๆครับ ตอนนี้น่าจะถือกล้องได้อยู่นะฮะ บันไดก็ จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่องก็แคบลงนะฮะเดี๋ยวผมเอา ครับผม ไปครับนะฮะเป็นช่องแคบ ครับมือใหม่ครับ <laughs> ต้องฝากเนื้อฝากตัวได้แบบนี้นะ
ถ้าถึงแคบแคบ
แม่นครับ คันมือใหม่เหรอแบบบ่ระวังตอนขึ้นนี่อันตรายครับ
ตาม
แม่นครับ บ่ต่ำธรรมดาเลยครับเหยียบน้ำ โอ้ฮอดครับ
บอกว่า
ข้างในนี่เขาบ่มี
บ่มีพัดลม
ระบายอากาศเนาะครับเนาะ
งั้นก็บ่อยากมา
ไอ้ซื้อหยังนะ
โน่
พี่โน่เนาะ
ครับ
นี่ครับพี่เลี้ยงเขา นะครับพี่โน่ครับ
ครับ
ครับพี่โน่เพิ่นย่องผมแต่ผมบ่มีใบเศร้าให้
ผู้อื่นก็ได้ว่าหัวน้อย
<laughs> ครับผมไปต่อนะครับ ช่องทางการขึ้นก็
มันมีบันไดเล็กสามขั้น
จะค่อนข้างแคบนะฮะค่อนข้างแคบ
เดินผ่านทางออกได้ออกไหนอ่ะ
ไม่มั่นใจว่า คนที่ ไม่ชอบที่แคบ จะมาได้ไหมนะครับ ผมว่าถือว่าสาหัสอยู่นะฮะนี่ กว่าที่จะขึ้นมาได้นะครับนี่ ช่องเล็กๆเองนะฮะ กว่าจะไปถึงช่องลมได้ด้านบน นะฮะ ไปกันต่อครับ ขึ้นนี่ต้องเอาด้านข้างขึ้นเลย โอเค ตัวนี้ก็ เหมือนจะใกล้ถึง ตัวยอดนะครับตัวยอด อีกชั้นหนึ่งนะครับไป โอเค นี่คือช่องทางออกครับ
ครับ
นี่พี่โนใช่ไหม
ครับผม
พี่โนรออยู่นะ
เอา safety มาเดี๋ยวผมขอให้
ตัวนี้คือเราต้องหงายหน้าออกเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวผิดทางเอาใหม่ โอ เค นี่ครับ พี่โนก็ จะแขวน safety ให้เรานะฮะตรงนี้ น่าจะ ออกได้ทีละคนเท่านั้นนะครับ นะออกได้ทีละคนเท่านั้น นะครับ เข้าเข้าออกออกก็ยากนิดหนึ่งนะแต่ส่วนมากแล้วเวลาลงเนี่ย จะเป็นการพี่โน
ครับ
เวลาลงเนี่ยส่วนมากเขาจะโรยตัวลงใช่ไหม
ถ้าผมมีหยังข้างล่างก็คือลงทางเดิมครับ
อ๋อโอเค แบบพี่โนนี่คือ ลงทางไหน
ลงทางเดิมครับ
โอเคนะฮะ ก็คงจะเป็นลงทางเดิมเหมือนกับอาจารย์นันนะฮะ ตอนนี้ไม่น่าจะ ติดกล้องได้นะเดี๋ยวไปเจอกันด้านนอกเลยแล้วกันครับติดกล้องกัน ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่จุดที่บูรณะ ยอดองค์พระธาตุมิ่งเมืองแล้วนะครับนะ
ถ้าจะขึ้นข้างบนพยายามเหยียบข้างนอกใต้ขึ้นมอบเฮาบ่เหยียบองค์เพิ่น
โอเคไม่ให้แตะกับชุดที่เราเคลือบทองคำเนาะ นี่ครับ เนี่ยพี่ๆเขาก็ทำงานกันนะครับพี่โนก็ทำงานกัน ทุกครั้งนะครับที่เราจะเคลื่อนย้ายตัวนะฮะ กฎเหล็กของการทำงานอยู่บนที่สูงก็คือ safety นะครับนะ ต้องเคลื่อน safety ของ safety ทุกครั้งก่อนที่จะเคลื่อนตัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็น วิวบรรยากาศ ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็ยังจะเป็น ช่วงที่ พี่ๆเขาทำงานกันอยู่นะครับนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเล็กน้อยนะฮะเราจะสามารถ ช่วยงานจุดไหนได้นะครับนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่ง จะไม่ใช่ฝั่งที่เป็นแดดนะฮะ นี่คือเป็นวิวบรรยากาศจากด้านบนนะครับนะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ทางทีมงานแล้ว พี่ๆจิตอาสานะครับ นะฮะ กำลังเคลือบทองนะฮะที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือพี่นูนะครับ พี่นูจะหน้าตาดีๆหน่อยกว่าเพื่อนนะครับนะ ต้องย่องนะครับย่องเราจะได้เอาเงินให้นะครับ ครับ มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะบรรยากาศ จากด้านบนนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เราต้อง ทำความสะอาดไล่จากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าเวลาการทำความสะอาดบูรณะอะไรจากด้านบนเสร็จแล้วนะฮะของการเคลือบทอง เคลือบแลกเกอร์ต่างๆเนี่ยครับ นะก็จะมีรอยอย่างนี้ครับเพราะงั้นเวลางานที่ข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไล่นะครับทำความสะอาดรอยอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ ลงไปนะครับ พี่ๆที่เราเห็นที่ทำงานอยู่ทั้งหมดตอนนี้ก็คือพี่ๆที่ทำงานปิดทองหลังพระทั้งหมดเลยนะฮะ เราจะไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะครับ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ทีมงานข้างบนก็จะมีกันค่อนข้างเยอะนะฮะอยู่ที่ประมาณ 4-5 คน
เพราะว่าเราต้องเอาวนใส่กันไว้
นี่ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะฮะที่สำคัญก็คือผู้ชักสายนะครับ <laughs> ส่งสายนะฮะส่งสายก็จะเป็นสายปั๊มน้ำใช่ไหมพี่
ครับ
สายปั๊มน้ำในการ
สายปั๊มลมครับ
สายลมในการเคลือบสีหรือทำอะไรเงี้ยเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งที่ ยายทำนะฮะต้องมีทีมงานด้วยใกล้ๆนะครับ ไม่ว่าก็จะเป็นการ ลำเลียงสายนะฮะหรือลำเลียงอะไรต่างๆเนี้ยต้องใช้ กำลังคนนะครับ มาดูวิวบรรยากาศด้านนอกกันครับ
อย่าให้ติดกับสีร้อยครับ
อ๋อโอเคโอเคนี่นะฮะเวลาฉีดทองแล้วหรือเคลือบทองแล้วนะฮะก็
คนเพื่อไว้ครับ
สายที่ลำเลียงมาอยู่ตอนนี้นะฮะก็พยายามจะไม่ให้โดดให้มีตำหนิเลยพูดง่ายๆนะครับนะ เพื่อให้งานที่ทำออกมาเนี่ยสมบูรณ์พร้อม นะครับ นี่คือชั้นฐานนะครับไอ้ซื้ออย่างเนาะนี่
ตึ้มครับ
ไอ้ตึมนะครับ
ครับ
นี่ครับไอ้ตึมก็เป็นผู้ลำเลียงสายนะครับ ส่วนพี่โน่ลำเลียงสายต่อนะฮะคนหนึ่งก็เป็นผู้ฉีด ทองนะเคลือบแต่ว่าตอนนี้ทองเรียบร้อยแล้วก็เป็นการเคลือบแลกเกอร์ลงทองเพื่อให้มัน คงทน ยาวนานนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยองค์ยอดฉัตรพระธาตุเนี่ย ก็คือมันต้องทนแดดทนฝนทนลมทุกอย่างนะครับ นี่ครับ สวยงามครับอาจารย์อั๋นมีโอกาส นะฮะได้เก็บภาพมาฝากนะครับนะฮะแต่การที่จะได้ขึ้นมาข้างบนนี้ได้ก็ต้องผ่านการขออนุญาตนะฮะได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลหรือทีมช่างที่ชำนาญก่อนนะครับไม่ใช่ อะไรจะได้ขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับนะฮะสวยงามครับนะฮะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็นี่ครับหน้าที่อาจารย์อั๋นตอนนี้คือได้ลำเลียงสายแล้วครับนะฮะช่วยพี่โนช่วยพี่ตึ้มนะครับ นี่ครับ
เกิดแก้วจะเกิดชัชวาลท่านกราบท่านกราบไว้ต้องได้ดี
ที่เห็นเคลือบอยู่ตอนนี้นี่คือแลกเกอร์นะฮะ
ภาวนาทำให้ เกิดสิ่งต่างๆเป็นพี่น้องไม่ต่อเติมนะครับ
แลกเกอร์เคลือบ เพราะว่าการปิดทอง
ต่อเติมพระพุทธเจ้า
ทำเปลวเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้ว
เทจิต
ก็ทำเป็นการ
บทสักการะได้เลย
เคลือบแลกเกอร์ต่อนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ
ของการ ปารับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะแปรงทาสีจุ่มทานะฮะแต่สมัยนี้ก็ เปลี่ยนแล้วนะฮะเป็นแบบแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วให้เป็นแบบพ่นนะ สะดวกรวดเร็วนะฮะคุณภาพงานก็ดีไม่แพ้กันเลย
ผู้ชายต่างๆ ขอเจริญศาสนาพี่น้องพุทธศาสนาทุกคนทุกท่านตาและสาที่ด้วยความเคารพ
ครับ ตอนนี้ก็เราได้ถอยออกมาเข้ามาในช่องลมแล้วนะฮะเพื่อให้พี่ๆเขาได้ พ่นสเปรย์เคลือบแลกเกอร์ให้เสร็จนะครับ มันก็มีทางอยู่ครับแต่ว่าเข้ามานี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะฮะ พี่ๆเขาก็ทำงานกันอย่างเข้มแข็งตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเพราะว่าไล่ พ่นแลกเกอร์จากส่วนบนลงมาส่วนฐาน เสร็จแล้วนะฮะใกล้เสร็จเกือบเสร็จแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือแต่การขนของ ลงไปเท่านั้นเองนะครับเราก็ เข้ามาณจุดนี้แล้วนะครับไปอาจารย์อั๋นก็จะได้ลงไปรอ เพื่อรับของที่โยงสลิงลงไปข้างล่างนะครับเก็บของช่วยกันครับ ไปครับ
ความพิธีกรรม แก่บุญสามารถ ทุกร่างกายดี
นี่ครับอยู่ข้างล่างก็มีการบูรณะรอบกำแพงนะครับ บ่ว่าจะเป็นเทิงเรื่องรางได้บุญซ้ำๆกันครับ นี่ ทำเสร็จแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวผู้มาแสวงบุญนะครับ ก็จะได้เห็นสิ่งที่สวยๆงามๆนะฮะ แล้วก็อิ่มเอิบใจอิ่มเอิบบุญด้วยกันนะครับ เป็นการปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงครับ ครับผมวันนี้ก็มา ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วคือขึ้นไปช่วยงานเป็นลูกมือช่างที่อยู่ด้านบนนะครับเนี่ยฮะ ที่อยู่ด้านบน นะฮะ ภาพนี้สวยงามมากครับนะฮะ ทีมช่างก็ตอนนี้กำลังทยอยเก็บของนะครับลงมาไม่ว่าจะเป็นการ ติดกับ ลอกสลิงนะฮะลงมาแล้วก็ขนลงมาทางที่เราลงเมื่อกี้นะครับนะฮะ แล้วก็เตรียมรอบุญใหญ่ ในวันที่ 15 เมษายนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ความสวยงามจะเป็นยังไงงานบุญจะใหญ่แค่ไหนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องอาจารย์อั๋นด้วยครับเดี๋ยวจะพามาติดตามชมความสวยงามอันยิ่งใหญ่และอลังการของการบูรณะยอดฉัตรองค์พระธาตุ มิ่งเมืองมรุกขนครกันอีกทีหนึ่งครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
กุศลร่วมกันวันข้างหน้า จะได้พบความสุขทุกเวลาเกิดชาติหน้าได้พบประสบกัน ชาตินี้เพียรทำแต่ความดี ในทีวีมีแต่จะสุขสันต์มันสร้างความดีกันทุกทุกวัน ความดีนั้นทำแล้วพาสุขใจ คนทำดีย่อมมีวาสนาส่ง ย่อมดำรงสุขให้ ทุกแห่งหนคนทำชั่วก็มัวแต่จะจน ไร้ผู้คนญาติมิตรคอยอุ้มชู มาร่วมทำบุญกันเถิดกุศลเกิดชีวิตไม่อดสูทั้งชาตินี้ชาติหน้าบุญค้ำสู่
ผ้าตัวนี้เอาไว้ ปิด ยอดที่เป็นทองนะครับ
กุศลนำเราไปสู่สุขพ้นทุกภัย โอกาสนี้ก็ขอการเจริญสุขสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับคณะ ศรัทธาสาธุชน กัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านทุกคนผู้ได้มาแล้วถึงแล้ว
จะดึงขึ้นไปปิดไว้ด้านบนนะครับ
ณสถานลานบุรธรรมแห่งวัดมรุกขนคร สำนักอบรมปฏิบัติธรรมกรรมฐานแห่งที่หนึ่งของจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระธาตุมิ่งเมืองมรุกขนคร ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้ง9พระองค์ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาโดยพระองค์เองในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ทรงยกสมเด็จ
โฮมสเตย์นะมังกรโฮมสเตย์อย่างนี้ มาถ่ายภาพ นานนี่